เมื่อแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลงสู่ในน้ำทะเลทำให้น้ำทะเลมีสภาพเป็นกรด ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในทะเล ซึ่งปกติในน้ำทะเลจะมีระบบบัฟเฟอร์ในการควบคุมความเป็นกรดเป็นเบส สิ่งมีชีวิตต่างๆ จะสามารถรักษาสมดุลของร่างกายให้เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมที่อยู่ในทะเล ทำไม ระบบบัฟเฟอร์ในน้ำทะเลทำการควบคุมความเป็นกรดเป็นเบสไม่ได้ ดังนั้นเราจะมาดูการทำงานระบบบัฟเฟอร์ในน้ำทะเลกันค่ะ
สารละลายบัฟเฟอร์ในน้ำทะเล pH ของน้ำทะเลส่วนที่อยู่ใกล้ผิวน้ำพบว่าอยู่ในช่วง pH ประมาณ 8.1 ถึง 8.2 โดยเฉลี่ย แสดงว่าน้ำทะเลมี pH ค่อนข้างคงที่ ถ้าทดลองเติมสารละลายกรดและเบสเข้มข้นจำนวน 2-3 หยดกับน้ำทะเล จะพบว่า pH จะมีค่าประมาณ 8 ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าน้ำทะเลมีระบบบัฟเฟอร์ที่สามารถควบคุมค่า pH ไว้ได้ สมการเคมีที่เกี่ยวข้องในระบบบัฟเฟอร์ในน้ำทะเลมีดังนี้ สมการที่ 1 ค่ะ สารละลายกรดคาร์บอนิกทำปฏิกิริยากับน้ำ จะได้สารละลายไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนกับไฮโดรเนียมไอออน ซึ่งสารละลายกรดคาร์บอนิกจะทำหน้าที่เป็นกรด และสารละลายไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนจะทำหน้าที่เป็นคู่เบสค่ะ สมการที่ 2 สารละลายไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนจะทำปฏิกิริยากับน้ำ แล้วได้คาร์บอเนตไอออนกับไฮโดรเนียมไอออน ซึ่งไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนเป็นกรด และคาร์บอเนตไอออนจะทำหน้าที่เป็นคู่เบสค่ะ ถ้าเติมกรดลงในน้ำทะเล ตัวที่มีบทบาทสำคัญในการทำงานก็คือคู่เบสค่ะ ถ้าเราเติมกรดลงในน้ำทะเลในสมการที่ 1 ค่ะ กรดที่เติมลงไปจะเข้าทำปฏิกิริยากับคู่เบส คือไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน เกิดการเปลี่ยนแปลงย้อนกลับค่ะ จะได้สารละลายกรดคาร์บอนิกกับน้ำ และในสมการที่ 2 ค่ะ กรดไฮโดรเนียมไอออนที่เติมลงไปก็จะทำปฏิกิริยากับคู่เบส เกิดการเปลี่ยนแปลงย้อนกลับค่ะ แล้วได้สารละลายไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนกับน้ำ นอกจากนี้น้ำทะเลจะมีแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ด้วยค่ะ กรดที่เข้าไปจะเข้าไปทำปฏิกิริยาเคมีกับแคลเซียมคาร์บอเนต แล้วได้แคลเซียมไอออนกับไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนกับน้ำ ซึ่งสัตว์ที่มีโครงสร้างเปลือกแข็งที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตก็จะถูกทำลายไปด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าเติมกรดลงในน้ำทะเล ค่า pH จะเปลี่ยนแปลงน้อยมาก เหตุผลเพราะว่าไฮโดรเนียมไอออนในกรดที่เพิ่มลงไปจะเข้าทำปฏิกิริยากับคู่เบส คือไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนกับคาร์บอเนตไอออนค่ะ ทำให้ปริมาณไฮโดรเนียมไอออนในน้ำทะเลมีปริมาณไฮโดรเนียมไอออนเปลี่ยนแปลงน้อยมาก เช่นเดียวกัน ถ้าเติมเบสลงในน้ำทะเล สมการที่เกี่ยวข้องก็คือ ตัวคู่กรดค่ะ ดังนั้นถ้าเราเติมเบสเข้าไปไฮดรอกไซด์ไอออน ที่เติมลงไปจะเข้าทำปฏิกิริยากับคู่กรด ในสมการที่ 1 ก็คือกรดคาร์บอนิกค่ะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า ได้ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนกับน้ำ สมการที่ 2 ไฮดรอกไซด์ไอออนจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับคู่กรด คือไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า ได้คาร์บอเนตไอออนกับน้ำ ดังนั้นถ้าเติมเบสลงในน้ำทะเล pH จะมีค่าเปลี่ยนแปลงน้อยมากค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าไฮดรอกไซด์ไอออนในเบสที่เพิ่มลงไป จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับคู่กรด ก็คือสารละลายกรดคาร์บอนิก และไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน ทำให้ปริมาณไฮดรอกไซด์ไอออนในน้ำทะเลมีปริมาณไฮดรอกไซด์เปลี่ยนแปลงน้อยมากค่ะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลจากชั้นบรรยากาศโลกที่ลงสู่น้ำทะเล จะส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำทะเล เกิดเป็นสารละลายกรดคาร์บอนิก ซึ่งเป็นปัจจัยหลักส่งผลให้ไฮโดรเจนไอออนหรือไฮโดรเนียมไอออนในน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น ค่า pH ของน้ำทะเลจึงมีค่าเป็นความเป็นกรดมากขึ้น ดังนั้นระบบบัฟเฟอร์ที่ควบคุมค่า pH ในน้ำทะเล จึงไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ จึงทำให้น้ำทะเลมีความเป็นกรดมากขึ้นค่ะ